แจก เลี้ยงโรงทานพร้อมกับลูกสาวชื่ออะไรหลานสาวชื่ออะไรคะ
น้องผักขมค่ะ
ผักขมป๊อปอายกินแล้วแข็งแรงครับพรมีคุณ เอาเตรียมเอาแจกแล้วครับแจกแล้วครับเริ่มแจกแล้ว โมทนาบุญครับ เต้า หวยนมสด โอ้โห น้องเขาผักขมผักขม โอ้โหสุดยอด โอ้โห ครับเอาทานครับโอ้โหคนสวย พรมีคุณครับ วันนี้มา แจกครับแจกลงทาน สองอันก็ได้ครับเอา โอ้ขอบคุณครับ โอ้โหวันนี้เจ้าของมาเองนะเนี่ยคุณนายมาเอง คุณนายมาเองอย่าลืมไป อุดหนุนนะครับ
เดี๋ยวค่อยแจกทีหลัง เอาไว้ลังหนึ่งหม้อแกงเอาไว้นี่ลังนี้เท่าไหร่
คุณ ครับผมโอ้โหเก่งมากลูกแจกเลยลูกแจกเลยน้องผักขมโอ้โห วันนี้มากันโอ้โห มาสองคนก็บอกได้นะเดี๋ยวน้องผักขมจะให้เพิ่มผักขมโอ้เก่งมากผักขมแจกเก่ง โอ้วันนี้มากับคุณป้าด้วย คุณป้า
ป้าบุญช่วย
ป้าบุญช่วยโอ้โห โอ้โห เนี่ย
เดี๋ยวให้พี่เขาไป30เดี๋ยวแบ่งเอาลังมาแบ่งไป
ครับผมโอ้โห วันนี้ร้านพรมีคุณรู้จักไหมครับ ร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบอาแปะ
แปะไร้เหลียว
ไล่เหลียวหน้าโตโยต้าอย่าลืมนะครับหน้าโตโยต้า บ้านโพนะโตโยต้าบ้านโพ อร่อยมาก
ค่ะ นับใส่นี่มา30
ข้าวหมูกรอบก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวส้มตำมีหมด โอ้โห อันนี้เจ้าของทำเองด้วยนะจ๊ะ
ขอเอาไปถวายพระด้วยอ่ะ
ได้เอาเลย